ครับท่านผู้ชมอยู่กับผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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 ยะโอ่งแตกเกษตรเซาะกราวกันอีกแล้วนะครับ เมื่อก่อนผมทำเป็นอาชีพช่างแอร์นะครับ อยู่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 ในเมืองเนาะอยู่กรุงเทพเนาะก็คือทำทั่วพื้นที่เนาะ background ผมขอเล่านิดนึง เอ่อก็เป็นอาชีพที่ได้เงินดีนะครับรายได้ดีดีมาก ดีเห็นตัวเลขและดีมากแต่สุดท้ายที่ทำไปก็คือว่ามันมีแค่ตัวเลข คือผม มีความคิดว่าผมจะตั้งใจว่าจะเก็บเงินเนาะแล้วกลับมาทำเกษตรที่บ้าน ห้าปีก็แล้วสิบปีก็แล้วสิบห้าปี เกือบยี่สิบปี มันก็ยังไม่มีเงินเก็บ ทั้งทั้งทั้งที่รายได้ช่างแอร์ก็โอเคสวยหรูงดงามมากตัวเลขนี่เรียงกันสวย ผมกลับมาแบบไม่มีทุนอะไรเลยนะครับผมกลับมาปุ๊บเอาแบบไม่มีทุนเลยนะครับคือแบบมีทุนก็คือ มีตังค์หนึ่งพันบาท กลับถึงบ้านซื้อ ของไปปุ๊บเหลือตังค์ทอนนิดหน่อย ผมมีทุนแค่นั้นนะแล้วผมก็มาทำเกษตรเกษตรแบบไม่มีตังค์ทีนี้ เพื่อนๆลองนึกภาพเนาะแบบมาแบบไม่มีตังค์ผมก็หาอาชีพทำทำนู่นทำนี่ทำนั่นจนแม่ อ่าได้ไล่ให้ไปทำรับจ้างทำ ก่อสร้างเนาะก็คือว่า นึกภาพออกใช่ไหมเพื่อนๆคนอยู่บ้านนอกแล้วไม่ได้ทำงานเนาะเขาก็มองแบบ เป็นพวกแหล่ๆไม่เอาไหนอะไรประมาณเนี้ย แล้ววันนั้นผมก็เลี้ยงหอยแล้วผมก็เริ่มเลี้ยงจากโอ่งเนาะมันก็เริ่มจากโอ่งโอ่งสามใบที่ผมตัด คือมันเป็นเป็นที่มาของว่าทำไมชื่อยะโอ่งแตกผมเอามาตัดแล้วสามใบมันแตกก็สามใบทีนี้วันนั้นแม่บอกให้ไล่ไปทำงานเนาะทีนี้ผมก็ โมโหหรือ อยากรู้แหละไม่ใช่โมโหหรอกคืออยากรู้ว่าคือนั่งมองหอยแล้วบอกว่าหอยมันเป็น มันหาตังค์ได้ไหมผมก็ต้มหมดเลย ต้มหมดต้ม ตอนเช้า โอ้เพิ่งต้มครั้งแรกด้วย แล้วก็ คือครั้งแรกเลยที่แกะต้มเลยวันแรกเลยที่เริ่มหาเงินจากหอยเชอรี่จริงๆก็คือตั้งแต่เช้าประมาณเที่ยงหรือบ่ายเนี่ยประมาณเนี้ย สรุปมาได้ประมาณยี่สิบถุงยี่สิบถุงผม ผมขาย ออกไปขายอีกคือ ขาย อันนี้คือผมโตที่กรุงเทพนะครับผม ผมไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่ตอนสมัยผมเรียนเนาะสิบสองขวบคือ บอกว่าที่ผมไปขาย ไม่ใช่ขายได้เพราะว่า เพราะว่าเขาช่วยซื้อนะครับคือผมไปขายไม่มีใครรู้จักผมผมก็ไม่รู้จักเขาผมก็ไปเรื่อยๆดุมๆของผมเข้าหมู่บ้านสักสองสามหมู่บ้านเนาะ หมดยี่สิบถุงประมาณสองชั่วโมงก็ หมด หมดได้ตังค์อันนึงเลยแหละนับวันนั้นโอ้โหตาโตนึกภาพออกใช่ไหมครับคนที่ โอเคสมัยอยู่กรุงเทพผมได้จับเงินจับทองอยู่แต่ มาอยู่บ้านก็หลายเดือนอยู่ที่ไม่ได้ตังค์เนาะ พอได้พันหนึ่งปุ๊บทีนี้เลย ผมปักใจเลยว่าหอยเชอรี่มันหาตังค์ได้จริงผมก็เลยทำมาเรื่อยมาเลยครับ ตั้งแต่วันแรกเลยที่ทำหอยเชอรี่ไม่เป็นเริ่มทำครั้งแรกลองตลาดครั้งแรกได้เงินมาพันบาท เอ่อคือจะบอกว่าเพื่อนๆมันทำเป็นอาชีพได้จริงๆนะสำสำหรับคนที่สนใจอยากทำเป็นอาชีพอะครับ คือตอนนี้นะครับ วันแรกผมได้พันบาทตอนนี้บอกตรงๆเลยครับอย่างไม่ได้ไม่ได้นะครับผมคือคือก็ไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าขี้เกียจ ถ้าไม่ติดว่าเป็นคนขี้เกียจผมก็ขยันคนนึง ก็คือวันนั้นแหละวันแรกที่ผมไปขาย คนที่ไม่รู้จักผมเนาะผมก็ไม่รู้จักเขาเนาะแต่มันมีคำพูด ทำให้ผมแบบ มีเขาเรียกอะไรฝังหัวอยู่กับเรื่องหอยเชอรี่ทำไมผมถึงทำเชอรี่อย่างเดียวก็คือ มันเป็นข่าวลือข่าวที่ไม่จริงนะครับแต่ว่าผมก็เอาจำมาใส่หัวคือคือมันมี ชาวบ้านเขาเขาบอกว่า อ่าก้าวก้าวถึงบุคคลนึงเขาบอกว่าอืม ท่านบุคคลคนนี้ ต้องกล่าวก่อนบุคคลท่านนี้คือเป็นส่วนตัวผมผมเป็นคนที่เคารพท่านมากคือ เขาบอกว่า หอยเชอรี่นี่แหละ บุคคลท่านนี้ไม่น่าพามาเลย เอ่อทำให้กิน ข้าวกินนาชาวบ้านอืมตอนนั้นด้วยความที่ผม ผม ผมขายเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะ ไปขายก็อยากได้ตังค์เขาก็ไม่ได้เถียงเขาแต่ว่าก็ผมก็ แก้ตัวไปว่า อืมจริงๆปากผมอะอยากจะพูดหนักกว่านั้นแต่ว่าผมก็บอกว่า เป็นความตั้งใจเห็นว่า ชาว ชาวสุรินทร์เนาะชาวอีสานอ่ะ คือ ฐานะค่อนข้างยากจนเนาะถ้าสามารถเอาหอยเชอรี่คือจุดประสงค์ผมคิดว่าจุดประสงค์ก็คือเอามาให้เป็นอาหาร ข่าวจริงไม่จริงยังไงนะแต่ผมฝังหัวกับเรื่องนี้มากผมก็เลย เป็นที่มาว่าทำไมผมต้องทำเชอรี่อย่างเดียวแล้วผมเอาจริงเอาจังกับเชอรี่เพราะว่าผมมีความตั้งใจว่าอยากจะให้เชอรี่มันอยู่คู่กับครัวเรือนของไทยตาม ความประสงค์เนาะ ผมก็คิดแค่นั้นผมก็เลยดันตลาดมาเรื่อยๆแล้วก็ ดันไปถึงไหนก็ผมว่ามันอยากให้มันดันตลาดไปจนถึงเหมือนเคสของ ของปลานิลนะครับ ที่ปลานิลก็คือถ้าดูประวัติของปลานิลก็คือนะเพื่อนๆก็จะรู้เนาะว่าปลานิลมันมันไม่ใช่สัตว์บ้านเราเนาะมันเป็นสัตว์มาจากญี่ปุ่นแล้ว มาทำให้แบบเป็นอาหารสำหรับ ชาวบ้านเนาะเป็นอาหารที่มีเอาแค่เรียกแหล่งโปรตีนสำหรับชาวบ้านอ่ะผมก็อยากจะให้เชอรี่เป็นเหมือน ปลานิลเนาะก็คือ เป็นราคาที่ไม่แพงแล้วก็หากินเองได้อะไรเงี้ยครับประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆที่ถามมาว่าทำไมผมถึงเลี้ยงแต่เชอรี่อย่างเดียวนะครับอันนี้ผมก็ขอตอบไปเลยนะครับผมครับ เมื่อก่อนจับหอยและเสียตังค์ตอนนี้ดีใจจังได้ตังค์เพราะจับหอยขอบพระคุณมากครับ <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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 ยะโอ่งแตกเกษตรเซราะกราวร์กันอีกแล้วนะครับ เอ่อวันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาคุยเรื่องที่ เป็นเรื่องที่